ก็สวัสดีนะครับ วันนี้กลุ่มผมจะมานำเสนองานคณิตศาสตร์เรื่องความน่าจะเป็นนะครับ ก็เรามีสมาชิกดังนี้นะครับ คนที่หนึ่งนายณัฐชัยพุทธวรรณเลขที่สิบ คนที่สองนายปิติกรเดชพรเลขที่สิบเอ็ดและคนที่สามนายปรินทร์ทิมกลางดอนเลขที่สามสิบสี่ครับ ก็วันนี้ก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับว่าเราจะมานำเสนอเรื่องความน่าจะเป็นนะครับ ซึ่งเราจะยกโจทย์มาทำตั้งหนึ่งข้อครับหนึ่งข้อแค่นั้นพอครับ ไม่เยอะครับหนึ่งข้อ ส่วนโจทย์ที่เรายกมาในวันนี้นะครับ ก็ตามนี้เลยครับกล่องทึบใบหนึ่งบรรจุบัตรรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีขนาดเดียวกันยี่สิบใบ บัตรแต่ละใบมีหมายเลขกำกับบัตรละหนึ่งหมายเลขคือหนึ่ง สอง สามจนถึงยี่สิบใบครับ สุ่มหยิบบัตรจากกล่องหีบใบนี้มาหนึ่งใบ จงหาความน่าจะเป็น มีข้อย่อยอีกสามข้อครับ ใช่ครับ หนึ่งข้อโจทย์หนึ่งข้อที่เรายกมาวันนี้แต่มีสามข้อย่อยครับ ก็นี่แหละครับ โลกของเรา เอาแน่นอนไม่ได้ครับ ก็ข้อย่อยข้อที่หนึ่งนะครับ ก็เป็น โจทย์เขาบอกว่าข้อย่อยข้อที่หนึ่งเนี่ยได้บัตรที่เป็นหมายเลขคู่ ข้อย่อยข้อที่สองได้บัตรที่มีหมายเลขที่มีค่ามากกว่าห้า และข้อย่อยข้อที่สามได้หมายเลขที่มีรากที่สองเป็นจำนวนเต็ม ก็หลังจากที่เราอ่านโจทย์ไปแล้วเนี่ย อันดับแรกเลยนะครับ ที่เราต้องรู้เลยก็คือ โอกาสที่เราจะหยิบได้นะหยิบบัตรเนี่ยได้คือเท่าไหร่ ซึ่ง เราจะใช้ตัวย่อว่าเราจะใช้คำเรียกนี้ว่า sample space sample space คืออะไร sample space ก็คือ เซตที่มีสมาชิกเป็นผลลัพธ์อาจจะเป็นไปได้ทั้งหมดของการทดลองสุ่ม ซึ่งก็หมายความว่าใน sample space เนี่ย มันจะมี อย่างโจทย์เราเนี่ยเรายกมาเนี่ยมันเป็น ขนาดเดียวกัน ยี่สิบใบหมายเลขหนึ่งถึงยี่สิบนะแล้วเราหยิบมาหนึ่งใบซึ่งแสดงว่าโอกาสที่เราจะ หยิบได้แต่ละหมายเลขเนี่ยมีโอกาส ยี่สิบ ครับ ซึ่ง ก็จะเป็นเซตของมันก็จะคือ หนึ่ง สอง สาม จนถึง ยี่สิบ นะครับ เอาตามนี้เลยครับ อ่าแล้วถามว่า n วงเล็บ s คืออะไร n วงเล็บ s ก็คือจำนวนสมาชิก ไม่ใช่จำนวนสมาชิกครับ เป็น ผลรวมทั้งหมดของ สมาชิกใน sample space ครับ ก็คือ ยี่สิบ แล้วเรามีหนึ่งถึงยี่สิบ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า sample space เนี่ย ในโจทย์บางข้อเนี่ย มันจะ ไม่สามารถใช้ได้กับทุกข้อย่อยนะครับ แต่โจทย์ของเราวันนี้มันใจดีมันใช้ได้ทุกข้อย่อย ยกตัวอย่างที่ sample space เนี่ยมันใช้ไม่ได้ทุกข้อย่อยนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นเอาโจทย์เอ่อ เอาใกล้ๆตัวเราเลยนะครับ อย่างเอาดัดแปลงโจทย์ของเราเนี่ยครับ สมมุตินะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่ครับ อ่ะโจทย์ของเราเนี่ย มันถึงแค่ตรงนี้ อ่ะถึงแค่ตรงนี้ ไม่มีไม่มีอันนี้นะ ไม่มีไม่มีอันนี้ไป ไม่มีไม่มี อ่ะ คือถึงยี่สิบ อ่ะถึง สุ่มหยิบบัตรขึ้นมา แล้วข้อย่อยเนี่ยเขาบอกว่าข้อย่อยข้อที่หนึ่งสมมุติเขาบอกว่าได้บัตร ที่เป็นหมายเลขคู่อ่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับเราจะใช้ sample space อันนี้ แต่ข้อย่อยข้อที่สองเนี่ยเขาบอกว่าหยิบบัตรสองใบ sample space เนี่ยมันจะไม่เหมือนข้อย่อยข้อที่หนึ่งนะครับ ส่วนข้อย่อยข้อที่สามเนี่ยเขาจะบอกว่าสมมุติเขาบอกว่า ได้ หยิบได้เอ้ย หยิบแล้วหยิบขึ้นมาสองใบแล้วใส่คืนเนี่ยอ่า sample space ก็จะเปลี่ยนไปอีกครับ ซึ่งมันจะ ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ถึงบอกครับว่า โจทย์เราวันนี้ใจดีครับนะ ไม่เอายากมาก ไม่ต้องยุ่งยาก ก็เราไปเริ่มทำข้อย่อยข้อที่หนึ่งกันเลยดีกว่า อย่าเสียเวลานะครับ พูด ออกนอกเรื่องของโจทย์เรามาไกลละ เรา เข้าเรื่องดีกว่าครับ อ่า ก็ สำหรับข้อย่อยข้อที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าได้บัตรที่เป็นหมายเลขคู่ อันดับแรกเลยนะครับ เราต้อง แทน e เข้าไป e คืออะไร e คือ ในภาษาความน่าจะเป็นมันแปลว่า event ครับ e ก็คือเหตุการณ์ที่เรากำลังสนใจ เรากำลังสนใจเหตุการณ์ที่เราหยิบได้บัตรที่เป็นหมายเลขคู่ ซึ่ง อ่า นี่ เดี๋ยวเราขึ้นมาให้ดูนะ อ่า e แทนเหตุการณ์ที่หยิบได้แบบได้บัตรที่เป็นหมายเลขคู่ แล้วถามว่าเราจะเอามาจากไหนล่ะ จำ sample space เมื่อกี้ได้ไหมครับ อ่า เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ดูเราเสกขึ้นมา อ่า ขึ้นมาละ sample space หนึ่งถึงยี่สิบ นะครับ เราเอาเลขคู่เนี่ยที่หนึ่งถึงยี่สิบ ในหนึ่งถึงยี่สิบแบบดึงมันออกมาที่เป็นเลขคู่ จะว่าไงดีล่ะ พูดไม่ถูก เอาไว้ว่าเข้าใจตรงก็ว่า ในหนึ่งถึงยี่สิบแบบอันไหนตัวไหนที่เป็นเลขคู่เนี่ย เราดึงมันออกมาครับ มาอยู่ในเซตของ อี หนึ่ง ซึ่งเป็น จำนวนไอเหตุการณ์ที่เรากำลังสนใจอยู่ อ่า ต้องหนึ่งในถึงยี่สิบเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเหตุการณ์ทั้งหมดในโจทย์ที่เขากำหนดมาตอนแรกเนี่ย มันเป็น หนึ่งถึงยี่สิบ ก็เขียนออกไปเลยครับ แล้วก็จะได้เป็น อี หนึ่ง เท่ากับนี่ครับสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด และ ยี่สิบ ครับ บรรทัดต่อไปครับก็ง่ายๆครับ เพียงแค่เอ่อ อ่ะลืมกดเลเซอร์ครับทำมาตั้งนาน เออบรรทัดต่อไปนะครับก็ คือการ รวมว่ามันมีทั้งหมดเท่าไหร่ในเหตุการณ์ที่เราสนใจ อันนี้เรากระจายออกมาว่ามันมีสมาชิกเป็นอะไรบ้าง ต่อไปเราจะรวมครับว่ามันมีค่ามันมีเท่าไหร่ ก็เรานับเลยครับ นี่สองคือหนึ่งครับสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่า มีสิบนะครับ แล้วก็เขียนลงไปเลยครับ นี่ครับ คือสมาชิกของเหตุการณ์อีเวนต์หนึ่งที่เรากำลังสนใจ อี หนึ่งที่เรากำลังสนใจคือมีสิบครับ ต่อมานะครับ เราจะถึงการ เอ่อเขาเรียกว่า หาโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ว่ามันจะมีโอกาส มากน้อยแค่ไหน ที่มันจะเราเนี่ยหยิบแล้วเนี่ยมันจะได้เลขคู่ ซึ่ง เราจะเขียนแทนด้วยสมการนี้ครับ P คือโอกาสนะครับ เท่ากับ อ่าหลายอาจจะงงครับว่า ไอ้เศษส่วนเนี่ยเราจะแทนค่าอย่างไร ง่ายๆครับ E นี้มาจากอันที่เราหาตรงนี้ครับ นี่ครับ ส่วน ส่วน เอ็น เอส เนี่ยที่ส่วนของ อี เอ็น หนึ่ง เนี่ยมาจาก sample space ครับ อ่า นี่ครับ เห็นไหมครับ เราทำมาเนี่ยเป็นทีละ step ทีละ step มันก็จะได้ลงล็อกมันพอดีเลย ต่อมาทำยังไงต่อ เราก็แทนค่าไปเลยครับ นี่ครับ เราก็จะแทน สิบ ส่วน ยี่สิบ ทีนี้เราก็เอาตัดได้เลยครับ ก็ตัดไปเลยครับ ก็เป็นเอา สิบ ตัดก็จะเป็น หนึ่งส่วนสองแค่นี้ครับ ข้อย่อยข้อที่หนึ่งสรุปได้ว่าเราเนี่ยมีโอกาสได้บัตรที่เป็นหมายเลขคู่เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งส่วนสอง หรือภาษาบ้านๆชาวบ้านเราเนี่ยก็คือมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่จะได้บัตรที่เป็นหมายหมายเลขคู่ครับ อ่า ทีนี้ อย่างนี้ข้อย่อยข้อที่หนึ่งก็เคลียร์แล้วนะครับ ก็ เคลียร์แล้วต้องเคลียร์แหละครับ ก็ถ้าไม่เคลียร์ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับนะ ก็ไปต่อข้อที่สองกันเลย ข้อย่อยข้อที่สองกันเลยดีกว่าครับ อ่า ข้อย่อยข้อที่สองเขาบอกว่าได้บัตรที่เป็นหมายได้บัตรที่มีหมายเลขที่มีค่ามากกว่าห้า ฟังโจทย์ดีๆนะครับ อ่าเดี๋ยวขีดแดงๆไว้ก่อนดีกว่า อ่าเขาบอก อ่าผิดอันครับโทษที นี่ครับ มากกว่าห้านะครับ อ่าเขาบอกว่า มีค่ามากกว่าห้า นั่นก็หมายความว่าคือตั้งแต่หกขึ้นไป เราจะไม่เอาห้านะครับ เขาไม่ได้บอกมากกว่าหรือเท่ากับห้าเพราะงั้นดูดีๆครับ ต่อมา ก็แทนก็เหมือนโจทย์ข้อย่อยข้อเมื่อกี้นี้เลยครับ คือเราจะใช้ e แต่รอบนี้เราจะเปลี่ยนเป็น e สองครับ e ห้อยสอง คือ event สอง หรือเหตุการณ์ที่เราสนใจเป็นเหตุการณ์ที่สองครับ ก็แทนลงไปเหมือนเมื่อกี้นี้เลยครับ อ่าเผื่อลืมครับเสกขึ้นมาครับ sample space อ่า ก็เหมือนกันเลย แต่รอบนี้เราจะไม่เอาเลขคู่ เพราะรอบที่แล้วโจทย์เขา บอกว่าต้องการเลขคู่ แต่รอบนี้เขาบอกว่าต้องการเลขที่มีค่ามากกว่าห้า เพราะงั้นเราต้องใส่ตั้งแต่หกขึ้นไปเลยครับ ซึ่งก็หมายความว่ามันจะเป็น หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง จนถึงยี่สิบครับ อ่า ไม่พูด ไม่พูดมา เหนื่อยครับ เลขมันเยอะ <laughs> ก็ บรรทัดต่อไปก็ เหมือนเมื่อกี้นี้เลยครับ ข้อเมื่อกี้ก็คือเราก็ รวมว่ามันมีเท่าไหร่ครับ มีเหตุการณ์ทั้งหมดเท่าไหร่ ก็ นับไปเลยครับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แต่เราไม่นับ เราก็นับนะครับ เรานับได้เท่าไหร่ก็ เขียนต่อเลยครับ นี่ครับ แล้วเรานับแล้วได้สิบห้าเหตุการณ์นะครับ ที่มันสามารถเกิดขึ้นได้ ซึ่ง ได้สิบห้าเหตุการณ์ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เหมือนข้อที่แล้วอีกแหละอ่ามันคล้ายๆกันครับ แค่เปลี่ยนแค่ตัวเลขเฉยๆไม่ต้องสับสนนะครับ ก็คือ ข้อต่อคือบรรทัดต่อไปเนี่ย เราจะหาโอกาสที่มันจะเกิดขึ้น ก็แทนด้วย p เหมือนเดิมครับ อ่า อันนี้เหมือนเดิมครับ มาจากตรงนี้ครับ สูตรเดียวกันครับนะ ส่วนอันนี้ก็มาจาก sample space ครับ เหมือนกันครับ นี่ แล้วทีนี้เราก็จะเป็น สิบห้าส่วนยี่สิบใช่ไหม นี่ก็แทนแทนตัวเลขเข้าไปเลยครับ สิบห้าส่วนสิบห้าส่วนยี่สิบ แล้วทำอะไรล่ะครับ ตอนนี้ก็คำนวณสิครับ ตัดเลยครับ ว่ามันได้เท่าไหร่ ก็เอาห้าตัดเลยครับ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ก็ได้เป็น ห้าส่วนสามครับนะ ก็สรุปได้ว่าข้อย่อยข้อที่สองเนี่ย ได้บัตรที่มีหมายเลขที่มีค่ามากกว่าห้าเนี่ย เรามีโอกาสได้บัตรที่มีค่ามากกว่าห้าเนี่ย อยู่สามส่วนสี่ ภาษาชาวบ้านก็ เอ่อ น่าจะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ไม่ได้คิดตรงนี้ไว้ครับ คิดสดครับนะ ก็ผิดก็ต้องขอโทษด้วยครับ เอาละครับ ข้อสองแล้วก็เคลียร์นะครับ ก็ต้องเคลียร์แล้วครับ เพราะว่าไม่มีอะไรแล้ว นะ ก็เราไปข้อย่อยข้อที่สามดีกว่า ต้องบอกว่า ต้องบอกไว้ก่อนว่าข้อย่อยข้อที่สามเนี่ย อาจจะยุ่งยากนิดนึง นะครับ มัน ยุ่งยากยังไง เดี๋ยวเรามาดูดีกว่า นี่ครับ ข้อย่อยที่สามเขาบอกว่าได้หมายเลขที่มีรากที่สองเป็นจำนวนเต็ม อ่า เราจะทำแบบ สองข้อหลัง เอ้ย สองข้อก่อนไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า โจทย์เขาบอกว่า เพราะว่าอะไร เราต้องหารากที่สองของจำนวนเต็ม เราต้องหารากที่สองของใน sample space มาก่อนครับ บอกแล้วมันยุ่งยากนิดนึง แต่ มันไม่เท่าไหร่หรอกครับ ก็ ทำได้ครับ <laughs> ขั้นตอนแรกเลยนะครับ คือ นี่ครับ เราต้องถอดรากที่สองเพื่อหาหมายเลขที่ถอดรากที่สองออกมาแล้วเป็นจำนวนเต็มนะครับ เราจะมาเริ่มเหมือนกันก่อนไม่ได้เพราะเรายังไม่รู้ว่าในหนึ่งถึงยี่สิบเนี่ย อันไหนเนี่ยมันถอดมาแล้วเป็นจำนวนเต็มบ้าง เราก็ต้องมาหาครับ อ่ะ ตัวเลขที่นำมาถอดรากที่สองนั้นเนี่ย ต้องมาจาก sample space เท่านั้นนะครับ เพราะว่า เราจะเอามาจากตรงอื่นมันไม่ได้ครับ เพราะโจทย์เขากำหนดมาให้แล้ว นี่ครับ sample space ก็คือหนึ่งถึงยี่สิบครับนะ อ่า มียี่สิบตัว แล้วต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า การจำนวนเต็มเนี่ยจำนวนเต็มคืออะไร อ่ะ บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจำนวนเต็มคืออะไร จำนวนเต็มคือจำนวนที่ เอ่อ แป๊บนึงนะครับ อ่า จำนวนเต็มคือจำนวนที่สามารถเขียนได้โดยปราศจากองค์ประกอบทางเศษส่วนหรือทศนิยม ผมอยากให้เน้นตรงนี้ไว้ครับ เดี๋ยวเน้นไว้แล้วกัน นี่ครับ ปราศจาก โอ้ยขีดไม่ตรงเลย ผมตั้งใจขีดมากครับ อย่าอย่าถือสาอะไรมากครับนะ อ่ะผมอยากให้เน้นตรงนี้ไว้ครับ ปราศจาก องค์ประกอบทางเศษส่วนหรือทศนิยมจำตรงนี้ไว้ให้ดีๆนะครับ ทีนี้ทำไงต่อล่ะเรา ต้องมาถอด รากที่สองตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบซึ่งถามว่าผมจะนั่งถอดให้ดูไหม ไม่ครับแต่แต่ เราถอดมาให้แล้วครับไม่งั้นจะเสียเวลากันไปใหญ่ถ้าเราไป นั่งถอดทีละตัวทีละตัวให้ดูนะครับ อ่าขึ้นมาละเสกมาแล้ว นี่คือหนึ่งถึงยี่สิบที่เราถอดมาให้แล้วนะครับ ซึ่ง เรามาเริ่มกันทีละตัวเลยดีกว่า รากที่สองของหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งเป็นจำนวนเต็มครับ อ่ะเราจำไว้นะครับเรามาร์กไว้อ่ะสีแดงไว้ละ เราสีแดงไว้แล้วครับนะก็คือเราทำไว้ละ ต่อมาครับรากที่สองของสองครับอันนี้อ่าเป็น หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่สองหนึ่ง จำที่เราให้ที่ผมให้จำไว้ดีๆนะครับกลับมาดูครับปราศจากองค์ประกอบทางเศษส่วนหรือทศนิยม รากที่สองของสองเป็นทศนิยมซึ่งก็หมายความว่ามันไม่เป็นจำนวนเต็มแล้วครับเราตัดทิ้งไปได้เลยครับเราไม่ต้องสนใจไม่ต้องใส่ใจมันครับรูทสามรากที่สามของสามเอ้ยรากที่สองของสองก็ไม่ใช่ครับเราเขี่ยมันทิ้งไป รากที่สองของสี่อันนี้เรามันเป็นได้สองสองกำลังสองนะครับใส่ใจมันไว้ครับจำมันไว้ ห้าก็ตัดทิ้งครับหกไปไกลครับเจ็ด ช่างหัวมันครับแปดก็ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเก้านี่ก็ เก้านี่เราต้องเก็บไว้ครับคือเลขที่เรากำลังตามหา สิบก็ไปไกลๆครับสิบเอ็ดไม่ใช่สิบสองไม่ใช่ครับสิบสามก็ยังไม่ใช่สิบสี่ก็ยังไม่ใช่สิบห้าก็ยังไม่ใช่สิบหกนี่นะครับคนที่เราเลขที่เราตามหาก็จดจำเขาไว้ดีๆครับนะอย่าไปลืมเขาส่วนสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เททิ้งครับเหมือนเททิ้งไปเลยครับไม่ต้องไปสนใจ ไม่โหดร้ายขนาดนี้ก็นะ อ่าแล้วที่เราก็จะสรุปได้ว่าตัวเลขที่ถอด รากที่สองแล้วได้เป็นจำนวนเต็มมีดังนี้ก็คือหนึ่ง สี่ เก้า สิบหกนะครับมีสี่ตัว จำไว้ ต่อมาเราก็จะไปทำเหมือนสองข้อที่แล้วได้ละคือแทนลงไปใน e ได้แล้วครับ อ่ะไป ไปสิ นี่ครับเราจะใช้ e นะแต่จะเป็น e สามแล้วนะเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่สามละเหตุการณ์ที่เราสนใจเป็นเหตุการณ์ที่สาม ก็จะได้เป็น ถามว่าเอามาจากไหนล่ะแบบเมื่อกี้เลยครับเราหา มาจากไหนเราหาไอ้จำนวนเต็มได้มาแล้วครับไอ้สี่ตัวนั้นน่ะอ่ะกลัวลืมครับเสกขึ้นมานะครับแป๊บหนึ่งสักครู่ อ่าเสกขึ้นมาแล้วก็คือหนึ่ง สี่ เก้า สิบหกที่เราหาที่เราไปนั่งหากันเลือดตาแทบกระเด็นนะครับก็เอามาใส่ในเซตของ อี สามครับนะ ก็จะได้เป็นนี่นะครับโอ้ย ขึ้นมาละ บรรทัดต่อไปก็เหมือนทุกเคยครับเหมือนทุกทีครับก็รวมครับนะว่ามันได้เท่าไหร่ รวมก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ได้สี่ครับนะก็ เป็นสมาชิกทั้งหมด จำนวนทั้งหมดของเหตุการณ์ที่เราสนใจเป็นเหตุการณ์ที่สามก็คือสี่ตัว ลำดับต่อไปก็ถึงขั้นตอนการคำนวณอีกแล้วครับ ก็ นี่ครับสมการเดิมเหมือนเดิมเป๊ะๆครับนะ ก็เหมือนเดิมครับ มาจากนี่ครับ อ้าว sample space หายครับกลัวลืมเดี๋ยวเสกขึ้นมาก่อนครับ เป้งอ่าขึ้นมาละ sample space ก็คือบอกแล้วครับโจทย์เราใจดีครับ sample space ใช้เหมือนกันทุกข้อ อ่ามาจากนี่นี่ ทำไงต่อครับแทนค่าสิครับรออะไร อ่าแทนค่าแล้วทำไงต่อล่ะ ไม่ต้องถามครับคำนวณเลยครับเอา ตัดได้เลยครับ สี่ตัด หนึ่ง สี่ ห้า ยี่สิบก็ได้เป็นหนึ่งส่วนห้าครับนะ ก็ สรุปแล้วว่าข้อย่อยข้อที่สามเนี่ย มีโอกาสเกิดขึ้น ที่จะได้เป็นเลขที่มีรากที่สองเป็นจำนวนเต็มเนี่ยมีโอกาสหนึ่งส่วนห้านะครับ หรือภาษาชาวบ้านชาวช่องคนทั่วไปเนี่ยเขาก็คือ น่าจะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับครับ น่าจะใช่แหละเออ นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เราเอาแค่นี้พอครับหนึ่งส่วนห้า ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพาทำโจทย์แบบละเอียดน่าจะละเอียดแหละ <laughs> ก็สำหรับสามข้อนี้ก็ สามข้อย่อยก็ไม่ได้ยากมากครับนะอาจจะมียุ่งยากไอ้ข้อสามเนี่ยครับที่มันต้องไปถอดรากที่สองแต่ ก็ไม่ยุ่งยากสักเท่าไหร่ครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้อง ในเมื่อจบแล้วก็ก่อนอื่นก็ต้องขอ กราบขอโทษขออภัยเอาไว้ก่อนเลยนะครับถ้าตรงไหนมีพูดผิด อะไรไปบ้างหรือพูดเรื่อยเปื่อยหรือพูดอะไรที่มันไร้สาระไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้กลุ่มเราก็ ขอจบการนำเสนอเรื่องความคณิตศาสตร์เรื่องความน่าจะเป็น ในการพาทำโจทย์หนึ่งข้อ ไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ